สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋ยนะคะนภัสนันท์มานุสิทธิ์นะคะ เป็น ซี อี โอ แบรนด์ BLESS นะคะ ก็ Product ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น shower gel หรือว่าเจลอาบน้ำนะคะ ที่เสริมสร้างพลังดึงดูดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าของเรานะคะ แค่อาบก็รับพรนะคะ อุ๋ยจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่า Product ของเราเนี่ยพรีเมียมขนาดไหนนะคะ นั่นก็คือของเรานะคะ มีสารสกัดนะคะ ระดับรางวัลโนเบลนะคะ และก็มีสารสกัดนะคะที่อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ นอกจากสารสกัดที่พรีเมียมแล้วนะคะ เราก็ยังเป็น item นะคะที่เสริมสร้างพลังดึงดูดให้กับคนที่ได้ใช้ก็คือสายมูเบาๆนั่นเองนะคะ นั่นคือของเรานะคะ ยังใส่สารสกัดที่เป็นว่านมหาลาภว่านมหาเศรษฐี และว่านเงินไหลมาค่ะ บอกเลยนะคะ ใครที่เป็นสายมูแล้วก็อยากดึงดูดโชคลาภเงินทองนะคะ item ตัวนี้ค่ะ แค่อาบก็รับพรเลยค่ะ เราจะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ เพราะว่าสารสกัดของเราพรีเมียมมากๆนะคะ เราใช้ครั้งแรกเนี่ยก็จะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสนะคะ ก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ก็จะดึงดูดโชคลาภเงินทอง เมตตามหานิยมเสน่ห์ต่างๆ เข้ามาหาคนที่ใช้บอกเลยว่า feedback ดีสุดๆ เรานะคะเพิ่งเปิดตัวแบรนด์มาได้ไม่นานแต่บอกเลยว่ายอดขายถล่มทลายมากๆ แล้วก็ คนใช้นะคะส่งรีวิวมาให้เยอะมากนะคะ คือประทับใจทั้งในมุมที่ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็คนหลายๆคนนะคะที่แพ้สบู่หรือว่าแพ้พวกสารเคมีต่างๆ ตัวนี้ดีมากๆ เพราะว่าของเราเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆค่ะ
ตอนนี้มันตีไปกี่ประเทศแล้วคะ
อุ้ยเพิ่งเริ่มค่ะ ตอนนี้ก็คือมีในไทยแต่ว่าตอนนี้มีทางฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีเพื่อนทางพม่านะคะ แล้วก็ลูกค้าทางพม่าเนี่ยเริ่มติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ตัวแทนในประเทศไทยก็คือกำลังเริ่มขยายตัวแล้ว การตลาดของเรานะคะ บอกเลยว่าครอบคลุมทุกมิติช่องทางมากๆเลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยคือเราเข้าใจเรื่องเขาเรียกว่าจิตวิทยาคนเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คือมีมีวางแผนออกทีวีด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการทำพวกคลิปไวรัลคลิปต่างๆนะคะ คือครบทุกช่องทางเลยนะคะ บอกเลยว่าแบรนด์เรากำลังเติบโต แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆเลยของเราคือเป็นระดับโลกเลยค่ะ บอกเลยว่าแบรนด์ของเรานะคะ คือเน้นในเรื่องของการสร้าง branding นะคะที่ชัดเจนก็คือเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมนะคะ เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่า เป็น global brand จริงๆอ่ะ ถ้าทุกคนไปสังเกตได้นะคะ ในภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานะ จะเห็นได้เลยว่าของเรานะคะ เป็นระดับโลกมากๆ แล้วก็รวมถึงในระบบการดูแลตัวแทนของเราก็เป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็นแบบมืออาชีพนะคะ เราเนี่ยเซตระบบ support ซึ่งลงทุนด้วยเงินมหาศาลมากๆนะคะในการดูแลตัวแทน แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ก็มีการใช้นวัตกรรมต่างๆ เข้ามาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะตอนนี้ก็คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ ก็คือ ตัวแทนเนี่ยรับไปปุ๊บเนี่ยสามารถขายทั้งในออนไลน์และออฟไลน์ แต่ว่าในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเราก็คือมีสอนให้นะคะ คือครบหมดเลยทุกวงจรก็คือของเราเนี่ยการ training จะค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ได้ได้เห็นคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องเชื่ออุ๋ยนะคะ แต่เข้ามาลองใช้เองดูว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ใช้แล้วจะปังแค่ไหน ใช้แล้วจะผิวสวยแค่ไหนนะคะ ต้องมาลองเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจในมุมธุรกิจนะคะ เราก็เปิดรับสมัครตัวแทนอยู่นะคะ บอกเลยว่าแบรนด์ของเรานะคะ มีระบบที่คอย support ตัวแทนนะคะ แบบครบวงจรมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การ training การเรียนการสอน ระบบการตลาดการ marketing ทุกอย่างครบเลยก็ติดต่อนะคะได้ทาง BLESS Page นะคะ Facebook เนาะก็จะเป็น BLESS Official นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะจะเป็น ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หก ห้า นะคะ แล้วก็จะมี ไอ จี ก็จะเป็น BLESS เก้า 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 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ